ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มาซ่อม Garmin fenix 5 plus กันนะครับ เครื่องนี้ก็คือชาร์จไม่เข้าแล้วก็ปุ่มขวาบนนะครับแข็งป๊อกเลยนะครับ กดมันไม่ค่อยเด้ง ไม่ค่อยดีดคืนตัวนะครับ เดี๋ยวเราเปิดหน้าจอก่อนนะครับ แกะสายแพรสายจอสายเซ็นเซอร์ heart rate ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับ เครื่องนี้ก็ค่อนข้างจะรื้อเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ละชิ้นแยกออกมาแล้วก็ปลดกิ๊บตัวปุ่มกดมาทำความสะอาดนะครับ เป็นกิ๊บตัว E ตัวเล็กนะครับ ระวังอย่าให้มันเด้งหายนะครับ มีสปริงบนปุ่มแล้วไปทำความสะอาดนะครับขอบรูด้านในแล้วก็ที่ตัวแกนของปุ่มกดนะครับ เป่าลมเป่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กลับนี่ครับ มันก็จะเด้งคืนตัวได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยประกอบกลับนะครับ ใส่ logic board กลับเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ฝาหลังใส่จอเปิดเครื่องทดสอบ ตอนนี้เครื่องเราชาร์จเข้าแล้วนะครับ ปุ่มกดมุมขวาก็ลื่นกึดนะครับ ไอ้ที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยผมลืมบอกว่าแก้ยังไง คือไปทำความสะอาดนะครับขั้วชาร์จด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็คือจุดที่เราเสียบสาย นี้ก็ชาร์จไว้ 100% ทิ้งไว้ 1 วันลดไป 6% ถือว่าแบตปกตินะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ปุ่มทุกอย่างชาร์จได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ